ตามซินแสสมปองนะคะ ไปดูฮวงจุ้ยที่จังหวัดราชบุรีกันค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวสร้างบนที่เปล่านะคะก็จะประกอบด้วยโรงงานน้ำแข็งสำนักงานและก็บ้านนะคะ ทางเจ้าของบ้านนะคะ ต้องการสร้างบ้านนะคะ เพื่อขยับขยายครอบครัวนะคะ ขณะเดียวกันก็ต้องการให้พื้นที่ชั้นล่างของบ้านนะคะ เป็นเสมือนศูนย์บัญชาการของธุรกิจไปด้วยนะคะ ในคลิปจึงมุ่งเน้นให้เห็นการจัดบริเวณโดยรอบและการจัดพลังงานหมุนเวียนของสำนักงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีเกร็ดความรู้สำคัญนะคะ เรื่องปัญหาขั้นบันไดเลขคู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เดิมออฟฟิศของเราจริงๆก็คือคอนเทนเนอร์ตัวนู้น
ใช่ครับ
คือกระแสเนี่ยมันวิ่งปุ๊บเนี่ยถนนตรงนี้เราทำปุ๊บมันวิ่งเสียบเข้าตู้คอนเทนเนอร์เราซึ่งเป็นตัวออฟฟิศเป็นหน่วยขายเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
พอเราย้ายหน่วยขายเรามาปุ๊บอะมันจะวิ่งตัดไปอย่างนี้เลย มันไม่เชิงไม่ดีคือเราโชคดีที่ยังมีตัวโรงงานเราอะรับอยู่
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยที่เป็นตัวเก็บอะมันหนีกระแส
อืม
แทนที่มันจะพุ่งเรารับเต็มๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเปิดทางให้มันวิ่งผ่านไปเลยแต่มันโชคดีที่มีโรงงานตัวนี้รับ นะเอาไม่เป็นไร คืออย่างน้อยเนี่ยตรงช่อง คือเราอาจจะต้องดักกระแสเนี่ยที่มันวิ่งมาเนี่ยให้มันเข้าที่นี่ พอให้มันเข้าที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยตรงช่องตรงเนี้ย ตรงช่องของตัวตึกเราตรงเนี้ย
ครับ
มันควรจะปลูกต้นไม้หรือทำเป็นระแนงสวยๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อให้มันปะทะแล้วมันชะลอตัวอยู่ด้านหน้า
ครับ
กระแสจะได้เข้าเราด้วยกระแสส่วนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาในจากประตูรั้วของเราเนี่ยจะวิ่งเข้าที่นี่อันหนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้าที่โรงงานไดเรกอันหนึ่ง
ครับ
พอนึกออกเนาะอย่างที่บอกว่าถนนเมืองไทยอ่ะมันวิ่งชิดซ้ายถูกไหมถนนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนทีนี้ฝั่งที่อยู่ใกล้เราเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะตีความว่าเป็น คนในคือค้าขายก็พื้นที่ใกล้ๆแต่ฝั่งที่อยู่เลยออกไปเนี่ยมันจะเป็นค้าขายกับคนไกล นะทีนี้พอเราหันอย่างนี้ปั้งปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นว่าคนที่วิ่งใกล้เนี่ยเราจะไม่มองเขาแล้ว เราจะมองหาแต่คนไกลๆ อย่างน้อยเนี่ยเราแก้โดยการที่ว่าตัวโรงงานของเราเนี่ยติดป้ายโรงงานเรา เพราะว่าป้ายโรงงานของเราเนี่ย เรามีเฉพาะป้ายด้านหน้า ป้ายด้านหน้ามันเตี้ยหากินใกล้ มันจะได้เป็นการบอกว่าเราอ่ะจะคนใกล้คนไกลกูเอาหมดแหละ ไม่ต้องไปสนใจ นะครับเอาที่ ทำมาแล้วเดินขึ้นสะดวกไม่เกิดอุบัติเหตุพอสมัยก่อนเนี่ย มันมีสูตรนับเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ ถัดมาก็จะเป็นเกิดแก่เจ็บตายลำบากสูตร4กับสูตร5แล้วหลังจากนั้นมาตอนหลังก็มาพูดถึงนับเลขคี่คือเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าอาคารแต่ละหลังมีสภาพไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าเรามีพื้นที่กว้างพอ เขาจะสนใจการก้าวครั้งแรก ก็คือเกิดแล้วก็มาแก่ แล้วก็เป็นลานยาวๆไปเมตรกว่าเลยคือทำลายความรู้สึกของคำว่าเป็นบันได แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะไล่ step ต่อไปถึงเท่าไหร่ตามสบายเลยอันนี้เป็นวิธีแก้แต่นั่นหมายความว่าถ้าเรามีพื้นที่ข้างหน้ามากพอนะ ตึกตัวนี้เนี่ย มันพิงใต้หันเหนือ นะมันก็ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากบางคนก็มองว่า บ้านหันหน้าทิศเหนือแล้วจะไม่ดีจะติดนู่นติดนี่ซึ่งจริงๆไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับ จุดแรกสุดคือประตูของเรา ประตูเรามองเห็นอะไรบ้างประตูนี้ มองไม่เห็นประตูรั้วที่เข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมองไม่เห็นลูกค้าที่อยู่ไกล ออกไปเพราะฉะนั้น การขยายรั้วประตูรั้วออกไปถึงเสาไฟตรงนู้นนะก็ถือว่าดี
แล้วก็ดึงเข้ามาอีกเพื่อจะชัดขึ้น
ใช่ นะ แต่อันนี้ทำไปแล้วไม่เป็นไรหรอกเนาะตรงช่องนี้เราปล่อยให้ลมมันเข้าได้เลยตามปกติเลยเราไปกันแค่ตรงนู้นพอ เราพยายามใช้ประตูฝั่งขวาเพราะว่าประตูที่ฝั่งขวาตัวนี้แล้วถ้าเกิดเราขยายประตูรั้วปุ๊บอะ เรายืนตรงกลางปุ๊บกระแสมันจะวิ่งเสียบเข้ามาที่นี่ทันทีเลย แล้วก็ ห้องนี้คือออฟฟิศ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้าในปีนี้นะ พนักงานป่วยบ่อย สองช่องนี้ นะครับ คนที่รับเงินตรงนี้ค่อนข้างป่วยบ่อย นะแล้วพอเข้ายุค9ปุ๊บอะขี้หงุดหงิดเพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้สองช่องนี้ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บอะเราตกแต่งด้วยของที่เป็นทองเหลือง เสร็จแล้วเอาพระทองเหลืองหนึ่งองค์ มาร์กจุดนี้เลย
ครับ
เนาะตรงนี้นะ
ทำหิ้งไว้หิ้งหนึ่ง
ทำหิ้งไว้หิ้งหนึ่งเอาพระทองเหลืององค์ใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ กล้องวงจรปิดตรงนี้
ใช่มี
นะหันออกมาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นะ ดีแล้วนะครับจริงๆเนี่ยคนที่อยู่มุมนี้ควรจะเป็นคนเก็บเงินดีที่สุด คนที่นั่งดีที่สุดก็คือตรงกลางนี้คือคนนี้กับคนนี้สองอันนี้พื้นที่ตรงนี้ดีทั้งคู่อยู่แล้ว
อืมครับผม
ผู้บัญชาการทัพจะอยู่หลังสุดเลย แล้วเอาคนนี้เป็นหัวหอก คนที่มี power รองลงไปจากสองคนนี้ มันจะเสียอยู่อย่าง ลองนึกภาพ กระแสวิ่งเข้ามาตรงนี้ วิ่งเข้าประตูนี้ปุ๊บมันต้องมากองในนี้ ถูกไหม
ครับ
มันกระแสมันจะเข้าห้องนี้ยาก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกำแพงตรงนี้ ควรจะเจาะเป็นช่อง จะทำเป็นช่องบานหน้าต่างเปิดปิดได้เพื่อที่ เวลาเรายังไม่ใช้งานเราจะเปิดแง้มๆสมมุติถ้าเราอยู่ในห้องนู้นเราเปิดแอร์แต่ตรงนี้เราไม่ได้เปิดใช่ไหมเราก็แค่ปิดหน้าต่างไปหรือตอนเช้าๆที่ถ้าอากาศดีๆ เราไม่เปิดแอร์เนี่ยเราก็เปิดตรงนี้อากาศมันจะได้วิ่งเข้าห้องนี้ไปได้ด้วย